วันที่ตัวฉัน ยืนหลับแบบโนบิตะแล้วกัน
หลับขำๆโอ้ยทำเป็นแต่สวย
ท่านี้แหละนี่ท่านี้แหละ
ท่าหลับแบบสไตล์พี่
เมื่อคืนนอนตกหมอนนะผมน่าจะนอนอยู่อย่างนี้นะเมื่อคืน เนี่ยฮะคอเลยฮะยังเป็นไอ้นี่อยู่เลยฮะ <laughs> ตกหมอนจริงๆ
วันนี้ก็ตื่นเต้นครับหนังฉายรอบปฐมทัศน์นะครับก็มีแฟนคลับคริสมารอกันเต็มเลยครับ
ก็ยังรู้สึกดีใจมากๆครับได้กลับมาเจอพี่ๆน้องๆนะครับทั้งพี่ปูทั้งพี่ชัดเองเนี่ยครับตัวคริสเองก็มีโอกาสได้เจอน้อย
เต้นเพราะว่าเหมือนแบบได้กลับมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็หนังกำลังจะเข้าฉายจริงๆแล้วแล้วก็รู้สึกดีมากๆค่ะ
รู้สึกตื่นเต้นครับผมคิดถึงเพื่อนๆนะครับผมแล้วก็วันนี้ก็ได้มาเจอทีมงานทุกคนด้วยก็รู้สึกดีใจครับ
ตื่นเต้นมากครับอันนี้คือใหญ่กว่าที่คิดมากๆเลยฮะมองไปทางไหนก็มีแต่คนมาดูหนัง
ตื่นเต้นนะเพราะว่าเรื่องหนึ่งที่รับบทบาทที่ค่อนข้างจะตรงข้ามกับบุคลิกมาก
ดีใจครับก็ตื่นเต้นครับเจอพี่ๆน้องๆที่ที่ในหนังที่เล่นเล่นด้วยกันนะครับ
ตอนแรกเนี่ยตื่นเต้นมากครับแต่พอมาเจอกันครบทุกคนแล้วเนี่ยตอนนี้เป็นความสนุก
ใครที่มีความฝันมีความพยายามแต่ว่าเริ่มหมดไฟนะอยากให้ชมหนังเรื่องนี้รับรองว่าจะได้ inspiration อีกมากมายครับ
ถ้าดูแล้วเนี่ยมันจะได้แบบแรงบันดาลใจในการแบบสร้างฝันของตัวเองตัวละครแล้วก็จะมีฝันของตัวเองครับ
ผมเชื่อนะว่าเด็กรุ่นนี้เก่งกว่ารุ่นผมเยอะเลยเด็กสมัยนี้นะครับผมผมว่าฉลาดกว่าพวกเราอีกคุณมีโอกาสและมีสิ่งรอบข้างที่จะทำให้คุณไปได้ถึงฝันง่ายกว่าคนรุ่นเรา
social network มันมีแล้วอ่ะมันเด็กมันสามารถได้โชว์ของได้ง่ายขึ้นนะครับใครที่กำลังเล่นกีตาร์อยู่คนเดียวที่บ้านใครที่กำลังตีกลองเป็นอยู่คนเดียวที่บ้านลองเข้าไปเปิดกว้างดูได้รู้จักรู้จักกันแล้วรวมวงกัน
หนังมันเต็มไปด้วยพลังงานการขับเคลื่อนของความฝันของ passion นะฮะที่ตัวละครมันมีกันนะเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ทุกคนได้รับพลังงานเหล่านั้น
หวังว่าหนังเรื่องนี้จะสร้างแรงบันดาลใจให้ทุกคนได้แล้วก็มุ่งมั่นที่จะคว้าความฝันของตัวเองให้เป็นจริงนะคะ
เชื่อเลยว่ามีโอกาสได้ดูเนี่ยคงขำกันมากมากเพราะว่าเราอยู่ณขณะนั้นนะครับเราจะจำได้หมดเลยว่าตอนที่เล่นกันมันสนุกแค่ไหนครับ
สำหรับนักดนตรีแล้วเนี่ยน่าจะชอบเป็นทั้งแรงบันดาลใจให้กับคนที่อยากจะเดินทางไปสู่ฝันในการเป็นนักดนตรี
เป็นเรื่องที่แบบสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆนักดนตรีทุกคนนะครับก็อยากให้ลองมาดูกัน
ในความเป็นจริงเนี่ย ทุกคนมีฝันแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ทุกคนที่จะประสบความสำเร็จนะแต่อย่างน้อยที่สุดคุณก็ได้ลองทำความฝันของตัวเองดู
อย่าท้อแท้กับมันง่ายนะครับการล้มเพียงครั้งสองครั้งเนี่ยไม่แน่นะครับในครั้งที่สามคุณอาจจะสำเร็จเลยก็ได้ใครจะรู้
เข้าถึงได้ทุกวัยนะสำหรับผมผมมองว่าเป็นหนังที่น้ำดีเลย
หนังเรื่องนี้นะคะมีครบทุกรสเลยค่ะทั้งสนุกทั้งดราม่าแล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับความฝันนะคะหวังว่าทุกคนที่มาดูจะได้แนวคิดอะไรกลับไปอย่างน้อยก็ได้ความสนุกแน่นอนค่ะ
เล่นดนตรีแบบอยากจะหาแบบ inspiration แรงบันดาลใจอยากให้มาดูเรื่องนี้กัน
ฝากภาพยนตร์เรื่อง มายริทึ่ม ด้วยนะครับผมเข้าในทุกโรงภาพยนตร์แล้ววันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนี้
ไปชมกันนะครับ